ลาได้ พันกันมาจนหอดแจ้งนาลืมตา ไอ้จากไปครั้งนี้จากไปแต่ดอกเพียงกายฝากหัวใจกับเสียงลำกับเสียงลำมอบแต่นางนวลน้อง ยามได้มองเอาเสียงอายหัวลมกายอายสิกำ สิยอมเป็นทาสน้อง หาดังว่าฝัน ความฝัน ที่ใจ โอ้ไปมาแล้วมาแล้วแล้วกัน
โอ้
เป็นยังไง
ไง
เมื่อยแล้วแค่มันเปล่าเนาะดีตัวแล้วล่ำแล้วจับได้ดีอ่ะ
สุดยอด
พอแล้ว แล้ว ลาพุทธรัตนังสังฆรัตนัง อะไร
บ่แม่นนั่นตลกอันนั้นบ่
ฮะ
ตลกยายหยังก็
ยายเอ็น
ยายศรีรัตนสินมา มันเป็นอีเย็นๆมานี่
หีเย็นๆบ่แม่นหีเย็น
อันไหนเนี่ยก็ มึงจำนะมึ
มึงจำกูหนาได้วะ
งจำกูนะได้บ่
อ่า
อยู่ปฐมเลยอันแรก
อ่า
กับพยดอดไปเล่นนะพยดอดไอ้ระเบียบ
อ่า
มึงจำกูนะได้บ่
อ่า
เอาค่ะโอ้หมวกสีแดงเป็นตาฮักให้เนาะ
บัดแล้วไปวันนี้ไปแล้ว
เออ
ใส่สูบัตรมันอยู่ใส่ละสันวะ
ใส่ให้น้องธรรมดาละ
มาให้เราใส่หมวกสีแดง
สีเหลืองนะมันขึ้นกล้องแล้วสีเหลือง
โอเคโอเค
สีแดงไหม
เชียไปเอาสีเหลืองเชียไปเอาสีเหลืองอเมริกานะวันนี้นะของเชียไปต้องสีเหลืองนะครับ
ป๊บ
นะคะ
ขอโทษนะครับแฟนคุณขอครับ
เรา เชียไปแล้วมาสีเหลือง
เพลงนี้ผู้ใดร้องวะเห็นแต่แอนอรดีร้อง
Desktop window.
เอามาสั่งหุ่นจะซื้อไฟเลย
<laughs>
อาจารย์เอ
มาสั่งหุ่นจะซื้อปลอมไฟเลย
โอ้
T E A R
นั่น
คือซ่องดูฮี่ยังก่อนเมื่อกี้ซ่องดูฮี่ซื้อเกาหลีซ่องดูฮี่บ่
ต้องดูที่
ซื้อ
ซื้ออยู่บ้าน
ซื้ออะไรก็คือ
ซื้ออยู่บ้านซื้อบักปัน
ตั้งเอาที
Internet ดับเบิลคอโนบัตคอทับดิค
พัน
เอาทีเด้อเอาท่าด้วยเลย
D P C 2 4 E E สครีนคา
อันนี้ซื้อเจ้าซื้อไง
สู่อยู่ในวงการซ่องดูฮี่ว่าติ ซื้ออีหลีพ่อแม่เอิ้นบักปันว่าซั่น เอาเนี่ยมาอัดรายการเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ
E สครีนคาราโอเกะโปรเฟชชั่นลอีดิชั่น
มันห่วงกูดอกมันห่วงแต่หีมันเลยมันต้องหี ติ๊กต็อกไป มันห่วงแต่หีมันเลยนะ
โน E สครีนคาราโอเกะ
ไม่ได้ห่วงกูจังนั้นมันห่วงแต่หีมันเลย
E โค
เอ้ยมันค้างค่ายเด้ไอ้คุณไอ้สิริว่าสิตอบมื้อนี้เด้
อืมว่าไงครับ
ผมถามไปแต่มื้อนั้นมาทันได้
มันบ่ตอบแล้วครับ
ถาม
บ่สำรองเนาะ
เบอร์สำรองค่ะ
ลองหอดเต็มบ่ครับ
ฮะ
ลองหอดเต็มบ่รถคิว
บ่ต้องได้รถต้องได้รถเพราะว่า
พี่ไปไทยกับพี่อั่นสุมนีอยู่เสียงอีสานช่วงนั้นเพลงดังครับดังๆกับพวกพี่เกิดรักอยู่นำกันครับ
ตอนนั้นบ่ทันได้เฮ็ดแผ่นจักคนตอนผมไปอยู่
ว่าในมีโอ้แสดงว่า
กำลัง ตอนผมไปติดทหารนะ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้น
เพลงดังๆกัน
หยุดเสียใจซะเด้อเนาะเนี่ยมาอันนั้นแหละ
อืมแต่ว่าช่วงนั้นบ่ทันได้มีแผนออกแผ่นออกหยังเนาะอืม
ยัง ก็ กำลังเรียบเรียงเพิ่นสินะตีนายจ้าหั่นล่ะ ผมก็เลยมาจับใบแดงอ่ะแล้วก็
ครับ
ว่า เนี่ยเดินอ้ายก็ไปนำไม่ได้นี่พี่ชายก็ไปนำไม่ได้นี่
อ๋อ
เอา คือแดง
ฮะ
ฮอด
โอ้ฮอตมาหนึ่ง
ฮอดมหนึ่งมีประวัติความเป็นไปเป็นมาอย่างไรฮอดมหนึ่งอะ
ฮอตมาหนึ่ง ฮะ
มันนี่
ว่า
ยายได้ถามหาว่าเอ้ามื้อหนึ่งเสียไปใส่หน่วยหนึงว่าซั่นว่ามื้อนี้ละวางสิมื้อหนึ่งเด้อมื้อหนึ่งเด้อกูทันได้ค่ามื้อหนึ่งคืน
อ่า
<laughs> ทั้งมื้อหนึ่งทั้งไก่กูสั่นยายว่า
อ่า
ยืมทั้งมื้อหนึ่งทั้งเอาไก่กูไปพร้อมสั่นยายว่าค่ามื้อหนึ่งได้บัดนี้มื้อแลงหาค่ามื้อหนึ่ง
เออ
ค่ามหนึ่ง
<laughs>
โอ้ยายบ้านเสียวค่ามหนึ่ง แล้วมืออื่นใส่คนไปก้นให้ดอกค่า กับมหนึ่ง
เมื่อเช้าเราหามื้อหนึ่ง
อ่า
ว่าแล้วคันไอ้เกิดน้ำต้องคู่กับบ่หนึ่งมันก็บัว
อ่า
คันไปทุ่งนาเอาบัวไปตบเอาบัวไปเฮ็ดเป็นกอง
พังเหมือนแล้ว <laughs> เมื่อเกี่ยวในของพี่น้องเอาหมด
บัวพังบ่ว่าของยายได้กะสั่ง
โซโล่ของเนี่ยอาจารย์เอาก็เฮ็ดตัวที่ได้ผมเลยกระทะไม่มุนหมด
บัวพังเบิด มัน
โซโล่ลงมันได้อารมณ์เนาะ
ดึกลงน้ำเขาจะว่า
จับมัน
อ่า
แช่งเอาเลย
อ่า
เกิดรักมากคักๆเมื่อนี่คันบัวกูเสียแล้ว
อ่า
คันบัวกู
เนี่ยเหมือนเราต้องถามหาใครหรอก นี่ผู้เดียวเนี่ย
อ่า
เอาขาไม่ผมบ้านต่างนี้เนาะ
ตั้งแล้วครับตั้งแล้ว ว่าเป็นเคน
ฮะ
เอาคือได้เปลี่ยนไหมฮะนี่
ว่าเป็นเคน
เอาคือได้เปลี่ยนไหม
โอ้ยจำไม่ผิดบ่
บ่แม่นนี่นี่
ของแม็กกี้สีเขียวเนาะเป็นบ่
พี่อีของผมเนี่ย
โอ้ยพี่
เออของเราเนี่ย
นั่นบัวเออ
คือหัวสีเขียว